ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันขรี้แตกใส่เจ้าของร้านคาเฟ่แมว จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย เนี่ยฉันน่ะว่าจะไปรีวิวที่ร้านคาเฟ่สองร้านในเมืองซากุระดีกว่า มีร้านคาเฟ่ที่อยู่ตรงแถวนู้นนะฉันไม่เคยไปมาก่อนเลย เสร็จแล้วก็ร้านคาเฟ่แมวมาเปิดใหม่ เดี๋ยวจะไปรีวิวดีกว่า เอะแต่ว่าลืมเอาตังไปแฮะ กลับเข้าบ้านไปเอาตังก่อนดีกว่า โอเคห้องนี้ได้มาแล้ว เอิมเงินหน้าพออยู่แหละโอเค เดี๋ยวไปร้านคาเฟ่ตรงนู้นดีกว่าเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านฉันเลย เอะแต่ว่า ถึงแม้ว่าร้านคาเฟ่จะเปิดมานาน เสร็จแล้วก็ อยู่ใกล้บ้านฉันก็ตามเถอะ แต่ฉันไม่เคยมากินอะไรที่ร้านนี้เลยเนื่องจากว่าฉันไม่ค่อยว่าง นี่แหละวันนี้แหละที่ฉันต้องมาลองทุกเมนูในร้านนี้ โอ้โห มีเต็มเลย อันนี้คืออะไรอะข้าวแกงกะหรี่เหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อืม อร่อย อันนี้ให้สิบเต็มสิบไปเลย อร่อยมาก ส่วนอันนี้ก็เป็นสปาเกตตี้ใช่ไหม โอเค หน้าตาแอบเหมือนพิซซ่าอยู่แฮะ แต่ฉันว่าฉันไม่ค่อยชอบเส้นมัน งั้นเอาไปแปดก็แล้วกัน อร่อยดี แบบน้ำไอตัวเนี่ยแหละ อร่อยอร่อย อืม ต่อไปพิซซ่าเนี่ย เห็นไหม หน้าตามันแอบคล้ายกันนะ เอิ่ม ก็ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์โอเค อืม อันนี้อร่อย แต่ว่าไม่ค่อยชอบ texture มันหน่อย เอาไปเจ็ด อันนี้สเต็กแพงหน่อย แต่ก็ โอ้โห กินแล้วแสงออกปากมากเลยอะ ผักก็แบบ อือหือ อร่อย อร่อย โอเค ให้หนึ่งล้านเต็มหนึ่งล้านเลย ไม่ใช่สิหนึ่งล้านเต็มสิบ ส่วนอันนี้ก็คือเค้ก โอ้โห อร่อยมากเลย ส่วนมาอันนี้เลย โอ้โห มีสตรอเบอรี่ประดับด้านบนด้วย อืม อร่อย อร่อย ฉันกินเค้กนะ ฉันไม่ได้ดูดเค้ก โอเค เฮ้ย เหลืออีกกี่เมนูละเนี่ย มาการลองอันเนี้ย เคยเห็นเขาบอกว่าร้านนี้มาการลองอร่อยอร่อย โอ้โห อร่อยมาก แต่หวานไปหน่อยให้เก้า อันนี้ก็คืออะไรอ่ะ โอ้ยช็อกโกแลต อันนี้ฉันชอบ ฉันชอบกินช็อกโกแลตอยู่แล้วเข้มข้น เมนูสุดท้ายแล้ว แต่ยังไม่ท้ายสุด ก็คือพายแอปเปิลอร่อยมากเลย อันนี้ฉันชอบพายแอปเปิลอยู่แหละ ให้หนึ่งล้านเต็มสิบเลย มากินชากัน โอ้โห นี่มันดีมากเลย กินเข้าไปก็แบบอร่อยมากแสงออกปาก โอเค ฉันไม่มีอะไรทำแล้ว รีวิวร้านพวกคาเฟ่และเหลืออีกร้านเดียวก็คือร้านคาเฟ่แมว ฉันไม่ได้จะไปลองกินอาหารแมวนะ ฉันแค่จะไปเล่นกับแมวน่ะ เดี๋ยวไปตัดผมดีกว่า หน้าม้าทิ่มตาฉันหมดแล้วเนี่ย ถึงร้านตัดผมแล้ว พี่คะ เอิมตัดทรงเดิมค่ะ ได้เลยจ้ะน้อง โอเค เชิญนั่งเลยจ้ะเชบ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 พี่คะพี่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 อย่าตัดตรงนั้นค่ะ มันสั้นแล้วพี่ ไม่เป็นไรจ้ะน้อง เข้าร้านพี่เนี่ย รอดหมดทุกทรงเลยจ้า ถึงแม้ว่าจะเป็นหนูหินก็รอดจ้ะน้อง ขอบคุณจ้าค่ะพี่ โอ้ยน้ำมันฉันเติมหมดแล้วเนี่ย ดูสิ โอ้ย ช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันก็ยาวเอง โอเค เดี๋ยวไปร้านคาเฟ่แมวก่อนดีกว่าร้านเนี้ย เพิ่งเปิดเมื่อไม่นานนี้เองเฮ้ยเฮ้ยไปผิดทาง โอ้ย เลี้ยวกลับ เลี้ยวเลี้ยวกลับไปผิดทาง ตายแล้วฉันเนี่ย โอเค ต้องมาทางนี้สิ โอ้ยแผนที่บอกทางฉันมั่ว ช่างมันเถอะโอเค เลี้ยวไปตรงนี้ เลี้ยวขวา โอเคเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายบ้าหรือเปล่าเนี่ยเลี้ยวซ้ายฉันก็ตกทางบ้าแย่สิ โอเคถึงแล้วจอดรถดีกว่าจอดแล้ว แทแดนถึงร้านคาเฟ่ซากุระแล้วคาเฟ่แมวเมียวนี่แชะถ่ายรูปกับไปสถานที่ดีกว่า ไปร้านคาเฟ่สิโอเค โอ้โหอุ๊ยน้องแมวโอเคเราต้องซื้อของให้หมดโอเคมีอะไรบ้างเอาหมดเลยค่ะพี่ เอาหมดเลยใช่ไหมจ๊ะใช่แล้วค่ะวันนี้หนูจะมารีวิว หนูไม่ได้จะมากินอาหารแมวนะอุ๊ยให้อาหารน้องแมว ดูสิโอ้ยน่ารักมากเลยอุ๊ยแมวตัวสีขาวโอ้ยน่ารักมากเลยให้อาหารน้องแมวก่อนมานี่สิจ๊ะนี่จ้ะ อุ๊ยแมวส้มโอเคนี่จ้ะ แมวส้มอีกแล้วโอ้ยน้องเหมือนกาฟิลมากเลยอะโอเคเอาอันนี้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 ค่ะได้เลยจ้า ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะจ๊ะ ค่ะโอเค น้องแมวอุ้ยแมวสีเทาน่ารักมาก ตรงนี้ก็มีแมวขาวด้วยโอ้ my god นี่จ้ะเยี่ยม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  อุ้ยน้องแมวมันนั่งอะไรอยู่คนเดียวล่ะจ๊ะโอเค วายตายแล้วแมวดำอุ้ยน่ารัก เฮ้ยเฮ้ยหนูหนูหนูอย่าปีนเอิ่มขอโทษค่ะมาจากน้องแมวเมียวเมียว ว้าย เอิ่ม มาตรงนี้สิจ๊ะ ไม่ลงไปเว้ยอ้าวทำไมนะทำไมไม่ลองไปแต่ฉันมีอาหารนะช่างเถอะวาย เดินสะดุดของเล่นแมว บ้าอะไรเนี่ยอุ๊ยเจ้าหนู ดูสิโอ้โห อุ๊ยน้องแมวโอเค อ่ะเตะไปให้ก็แล้วกัน โอ้โหดูสิมีแต่แมวน่ารักทั้งนั้นเลยอุ๊ยมันนอนชมวิวอยู่เหรอจ๊ะ คิดว่าแมวกำลังซักผ้าอยู่เหรอ เอิ่มโอ้ยแมวร้านนี้ปากดีซะด้วยสิ โอเค เอิ่มเอาอันนี้เฮ้ยเดี๋ยวเอาอันนี้ไปเล่นกับแมวด้วยค่ะพี่ได้เลยจ้าโอ้โห ดูสิน้องมาเหมาหมดเลยโอ้ยน้องน่ารักมากเลยมาจ้าน้องแมวมากินสิจ้าอ้าวเมินฉันทำไมล่ะเนี่ย เมียวเมียว อุ้ย ฉันเพิ่งสังเกตมีแมวสีครีมด้วยเหรอเนี่ยหรือสีเหลืองเนี่ยโอ้โห น้องแมวมาเต็มเลยมีแต่ตัวน่ารักทั้งนั้นเลยอะ เออโอ้ยค่อยโล่งหน่อย เออเออเออน้องน้องน้องเอออะไรคะพี่วาย เออ เออพี่เออไม่มีอะไรค่ะหนูไปก่อนนะคะน้องน้องน้องทิ้งระเบิดไว้ร้านพี่ทำไมล่ะเนี่ยน้อง เปล่าพี่อันนั้นแมวพี่ทำหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยเกือบไปว่าจะแอบ ตดนิดหน่อยโอ้ยทำไมมันมาเป็นก้อนแบบนั้นล่ะเนี่ย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ